สวัสดีครับผมป๊อบจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับสำหรับรถนะครับที่มีอาการนะครับว่าออกตัวอืดนะครับคันเร่งมีอาการหน่วงนะครับหรือว่ารถเหยียบไม่ค่อยไปเร่งแซงรถคันหน้าไม่ได้ดั่งใจนะครับรถมีควันดำนะครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับแบรนด์จัมเปอร์ฮอนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น13สเตปนะครับอ่า13เตปนะครับก็จะมีนะครับโหมด0นะครับคือโหมดค่าคันเร่งเดิมของรถนะครับโหมด1 8คือการปรับระดับความเร็วในการออกตัวนะครับว่าเราชอบฟิลไหนนะครับในการขับขี่นะครับโหมด A จะเป็นโหมดออโต้นะครับคือกล่องจะคำนวณค่าให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เราเหยียบไปที่คันเร่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโหมด B นะครับ โหมด B ก็คือจะเป็นโหมดที่ไว้ใช้สำหรับการขับรถขึ้นเขานะครับจะทำให้รถเรานะครับมีประสิทธิภาพในการขึ้นเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็โหมด C จะเป็นโหมดปิดควันดำนะครับแล้วก็จะมีโหมด H นะครับคือโหมดเดินหอบเสียงท่ออเสียนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ทำท่อมาอยากจะโชว์เสียงท่อนะครับก็สามารถใช้โหมด H ได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีปักเสียบแบบตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นของรถเลยนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับที่ ที่ท <aggio> ักมานะครับก็สามารถแจ้งรุ่นรถมาได้ปลั๊กเสียบจะเป็นปลั๊กเดียวตรงรุ่นกับรถที่เราเสียบนะครับอุปกรณ์ก็จะมีของให้แบบนี้นะครับสาย1เส้นนะครับก็มีปลั๊กเดิมเหมือนกับรถของท่านนะครับแล้วก็มีปลั๊กที่ให้อีกหนึ่งปลั๊กสำหรับเสียบแทนปลั๊กเดิมนะครับตัวนี้จะไปเสียบแทนปลั๊กที่เสียบอยู่กับรถนะครับก็กล่องจะมีปุ่มคอนโทรลนะครับอยู่ตรงนี้ปุ่มเดียวใช้งานง่ายมากนะครับจะมีตัวเลขโชว์ตรงนี้เป็นตัวเลขพิกลตอนนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 A B C H นะครับมีแค่นี้เองนะครับกดตรงนี้นะครับก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแค่เสียบปลั๊กตรงนี้แทนปลั๊กเดิมนะครับที่คันเร่งของท่านนะครับแล้วก็ตัวเอาเอาปลั๊กเดิมของคันเร่งมาเสียบกับปลั๊กตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับสตาร์ทรถใช้งานได้ทันทีไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับทางร้านรับประกันให้นะครับว่าติดตั้งแล้วนะครับรถจะออกตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน100เซนะครับหากติดตั้งแล้วนะครับไม่เห็นผลนะครับทางร้านเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับสำหรับกล่องจัมเปอร์ฮอสนะครับตัวนี้นะครับเป็นกล่องเครื่องนไฟฟ้านะครับก็สามารถนะครับติดตั้งได้นะครับกับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็จะมีตัวกล่องกับตัวสายไปให้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะสามารถติดตั้งได้กับรถ v ีโก้นะครับ Fortuner นะครับ Innova นะครับรถตู้คอมิวเตอร์นะครับตัว p a ล a d o ก็อะไรอย่เงี้ยครับติดได้หมดเลยนะครับกล่องเบอร์สองนะครับก็จะสามารถติดได้กับรถ v ีออสอันติสนะครับแคมรี่ยาริสนะครับนิวดีแมกนะครับซูบารุเอ็กวีนะครับแล้วก็รถอื่นๆก็สามารถติดตั้งได้นะครับกล่องก็จะเป็น ในโปรแกรมของรถแต่ละรุ่นตรงรุ่นนะครับสำหรับกล่องเบอร์3นะครับก็จะเป็นสำหรับรถ New v i o อนะครับ New a ั t i s นะครับน e w c a m r ี New Yaris นะครับเป็น Revo นะครับสามารถติดได้นะครับ New Fortuner นะครับรถตู้เอาผพาดนะครับรถเซียต้านะครับ CHR นะครับ ตัวแคมรีนะครับปี2019อะไรเงี้ยติดตั้งได้หมดเลยนะครับก็จะมีเบอร์8นะครับก็จะเป็นของในรูปของตัวรถนะครับของนาวาร่านะครับ c o โ o r a d o t ทเบเลเซอร์นะครับแล้วก็ New n a วาร่นะครับแล้วก็จะมีพวกเชฟโรเลตคูดเทเบเลเซอร์พวกนี้ติดกล่องเบอร์8แบบนี้นะครับนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ท่านใดนะครับเบอร์สิก็จะเป็นลิสันมาร์สนะครับอเมร่านะครับเทียนานะครับฟอลซ่านะครับซิลฟี่นะครับแล้วก็เป็นเทียนาติดได้นะครับคินะครับจูกนะครับโนนะครับอเมร่าสองศูนย์ยติดของเบอร์สิบนะครับจะเป็นลักษณะนี้แคปติว่านะครับก็ติดได้นะครับมาสด้าดีแม็กนะครับโคโลราโดมาสด้าสองมาสด้านะครับ ฮุนไดโซนิกนะครับได้หมดเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อนะครับตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าจัมเปอร์ฮอตตัวนี้นะครับ13สเต็ปเนี่ยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับที่หมายเลข0899695708นะครับติดตั้งง่ายมากครับท่านสามารถสั่งซื้อผ่านเพจ OBD Shop นะครับมาติดตั้งเองได้ที่บ้านเลยนะครับแค่ เสียบปลั๊กนะครับดึงปลั๊กเดิมออกเอาปลั๊กของก่อนคันเนิฟ้าเสียบเข้าแทนนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับสินค้านะครับก็รับมีการรับประกันให้นะครับถึง3ปีเต็มนะครับตัวนี้นะครับส่วนราคานะครับลบกวนสอบถามนะครับที่หมายเลข08 9 9 6 9 5 7 0 8หนะครับหรือทักที่เพจ Facebook OBD Shop ได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับติดตั้งง่ายมากนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับติดตั้งแล้วไม่เห็นผลนะครับเรายินดีคืนเงินให้เต็มจานวนนะครับรถออกตัวดีขึ้นนะครับรถไม่รอรอบคันเร่งไม่หน่วงนะครับเร่งแซงรถคันหน้าได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับทางร้านเราการันตีให้นะครับแล้วก็เป็นปลั๊กเสียบที่ตรงรุ่นด้วยนะครับสามารถติดตั้งได้เองนะครับที่บ้านหรือจะขับรถมาที่หน้าร้านโอบดีช็อปของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากให้รถออกตัวดีขึ้นนะครับเร่งแซงได้ดีกว่าเดิมคันเร่งเบาขึ้นนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับที่หมายเลข0899695708นะครับวันนี้ผมขอจบรีวิวนะครับตัวกล่องเคร่งไฟฟ้าจัมเปอร์ฮอตนะครับไว้เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ